สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า อันดับสอง ทะเลลึก ยี่สิบเอ็ดล้านกับยี่สิบสี่ล้าน โอ้โห วันนี้เราจะมา มื้อนี้พลัง เซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า พลังหนึ่ง พลังอันดับที่หนึ่งร้อยแปด เราสิมาหากระทืบ เราจะมากระทืบ ราชาทะเลลึก ซื้อยังไงนี่ เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่ง เราจะมากระทืบ กระ กระทืบ ราชาซีฟู้ด ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า มา หืม มาไปเปิดก้อนละคอยละเปิดก้อนละ โซนิกฝังสีเงาไป โชว์เข้าไปเรียบร้อย เอาโซนิกฝังสีเงามา ติดโลปูบอม โอ้ยบ่ได้ซอยเลยโลปูบอม แหงขนาด แหงขนาด ตึงตึงมาหันฮุกอาชูระ อ่ะไล่โจมตีมาอีก อื้อหือ โอ้โห ชุดเด็ดบ่เนี่ย คิดว่าชุดเด็ดนะนี่ ติดสี่ตัวเลยกัดก่อน อ่ะเด็กรัวแขนอุลมานมา ขอลองกระเทือบเบิ่งใช่ดอกจะจะบากันนะ มา โกเคสึ ส้นตีนพิทักษ์โลก อึ้งเข้าไป โอ้โหบ่ตายเสย โจมตีบ้าคลั่ง ตึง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 ขาบสิทธิ์มา โอ้ยอีการะเบิดตาย อีการะเบิดตาย โซนิกฝังสีเงาปิดฉาก ชุบโชว์เข้าไป กัดก่อนก็แห้งแห้ง ขั้นข่อยมีราชาทะเลดีก็คือไก่คือสิ ดีว่ะเซิร์ฟนี่ เดี๋ยวเพิ่งก่อน พลังขึ้นหลายแถววะ ข้อปูบอมเวยนี่ นี่ข้อปูบอมโกเคซื้อแบกบ่ได้เว้ย เทนใช่ไหม ฟูบุกิ มา เอาลองโกเคสึอีกจักบาทดู โกเคสึใครจะหนากว่ากัน แถมแถม อ่ะ โอ้ของไผเปิดก่อนของเขาเปิดก่อน โอ้โห โซนิกเขาเปิดก่อน ใส่โซนิกเขาอีก โชว์เรียบร้อย <laughs> หายไปเลย ใส่ฝาทลายภูเขามาอีก ตึ้งติดโล โลจางเลย ซอมบี้แมนยิงธรรมดามา ตึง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 บ่เป็นหยัง อืมโจเซ่ ปืนใหญ่ศูนย์สลายหกแสน ชิวๆยังชิวๆมา ตาข่อยได้บ่เนี่ย พายุคลั่งมา ชวบ เฮ้ยเกือบเกือบ เกือบแล้วอย่างนี้มา ส้นตีนพิทักษ์โลก ตึงตึงตึง เอาโอ้ลืมข่าวว่ามีอีการรับแรงกระแทกเนาะ ว่าอยู่คือส่วนนี้คือบ่ตาย สอดไป นะโซนิกฝังสีเงาใส่ ยังก็เกนจิไลนิ่ง ส้นตีนพิทักษ์โลกมาอีก ตึงเข้าไปติดโล สะบั้นแขนมา ตึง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 ยิง เฮ้ยสกิดซ้ำสกิดมัดโอ้ยมันกะตีว่าเขาแล้วพุ่นนะตีล้านสามพู <laughs> อีกาดับกันแรกกระแทกเบิดเลย ไป อีกาเขาสิระเบิดตัวต้นนี่ มาพายุข้างมา ชวบเข้าไป ระเบิดวะ บ่ระเบิด เตะไปตึงตึงตึงสองล้านสอง การะเบิด ยังอีกบ่ ยังอีกโอ้โหยังยังยังไม่ตาย โชว์เข้าไปโลโอ้ยโลสามเทิร์นเนาะ เอาอีการะเบิด ระเบิดไประเบิดมา บ่โกง สะบั้นแขนใส่ปูบอมตึงตึงตึง ตึงยิงไปโอ้ย ซ้ำสกิด หมัดสยบมารโอ้ย หมัดสยบมารของข่อยเอาไปโลด จงรับไปซะ ชวบเข้าไป ระเบิดมาอีก นะแทงเขา <laughs> แทงเขาใส่โซนิก เรามีลูกไฟใส่ อ่ะมีหกลูกแล้วบัดนี้ โซนิกฝังสีเงามาโชว์เรียบร้อย แส่ฟ้าทลายภูเขาตึงปูบอมยังอีกเฮ้ยมีไม่ย่อท้อ พายุคลั่ง โซนิกต้องไปแล้วจังหวะนี้ ชุบ บ่ตาย แสฟ้าทลายภูเขาตึงตึงตึงโซนิกหาย ซอมบี้แมนนี่คือน่านตายแท้บุ <laughs> เตะมากก็ติดโลเท่านั้นแหล้ว เตะมา สะบันแค้นมา ซอมบี้แมน ตึงตึงตึงยิง ชู่ <laughs> ยิงปืนสีน้ำ <laughs> ปืนสีน้ำ พายุคลั่งหมุน ไประเบิดขึ้นกันมา มา เตะไป ตึงตึงตึง โอ้ย เทือนไม่มามันก็บ่จบแล้วจังสิ เตะลงไปโหลปูบอมข่อยนะ พายุคลั่ง ตายในรอบตายจริงแล้วรอบนี้ซอมบี้แมนเนี่ย อ่าแสฟ้าทลายภูเขา ตึงตึงตึง หายไปหนึ่งหลอด ดีขึ้นมาอีก <laughs> โอ้ย เมื่อย เมื่อยเด้เนาะ เสย เสย พายุคลั่ง หมุนไป แสนห้า ทำสกิด แสฟ้าทลายภูเขา ตึง เก้าแสนเจ็ด เฮ้ย เตะกันบ่ลงดอกมื้อนี้ โอเคครับ ก็คือสิแพ้ละเบิ่งทรงนี่ ตีเขาบ่ตาย เตือนที่เก่าละ แสฟ้าทลายภูเขา ตึงตึงตึง แปดแสน ต้องมีอะตอมิกเนาะ อะตอมิกค่อยปาดแห้งโกเคสึ พายุคลั่งมา ชู้ สกิด เอา ตึงตึงตึง เข้าไปอีก โลปูบอมข่อยกระทนขนาด โลปูบอมนี่ หมุนอีก แสฟ้าทลายภูเขา ตึงตึงตึง เฮ้ย ตีตีโกแค่ซื้อบ่ลง โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า สู่ไผเริ่มบ่ได้แล้วบ่มีบ่บ่มีราชาทะเลลึกเนี่ย แต่ว่าตัวดำข่อยมีอยู่เด้ ตัวดำ ตัวดำจักใบปะ ตัวดำเจ็ดสิบหกใบ โอ้ย บ่ซุ่มดอก โอเคครับ ไปแล้วครับ